สวัสดีครับ Guten Morgen วันนี้นะครับเช้าวันแรกหลังสงกรานต์นะครับ วันนี้ครูมีข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ Handelsblatt นะครับมาฝากกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศในโลกเราเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าประเทศไหนที่ร่ำรวยที่สุด หรือว่าที่มีรายได้ต่อหัวประชากรสูงสุดนะครับ นั่นเองดูจากธงชาตินะครับ เดากันได้ไหม อย่างน้อยๆก็น่าจะรู้ว่าอยู่ในทวีปยุโรป เพราะมันมีธงยุโรปอยู่ด้วยถูกไหมครับ ไม่ล่าช้านะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านข่าวให้ฟัง แล้วก็แปลไปทีละประโยคนะครับ เขาบอกว่า Handelsblatt เจ้าของบทความนะครับเขาบอกว่า das reichste Land der Welt อันนี้ das reichste Land der Welt ก็คือ the richest country of the world ก็คือประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับคำว่ารวยคือ reich นะครับ ผันเป็น st ก็คือขั้นสุดก็คือรวยที่สุดนะครับ reichst reichst das reichste Land der Welt ist Luxemburg ก็เฉลยเลยนะครับ ประโยคแรกก็คือเป็นประเทศลักเซมเบิร์กนั่นเอง เป็นประเทศที่มีรายได้ประชากรต่อหัวสูงสุดในโลกนะครับ อันดับหนึ่งเลย Der kleine europäische Staat คำว่า der Staat แปลว่ารัฐนะครับ รัฐหรือว่าประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆในทวีปยุโรป hat มี ein Bruttoinlandsprodukt นะครับ ตัวนี้จะย่อว่า BIP นะครับ ก็คือรายได้ประชากรต่อหัวนั่นเองนะครับ โดยเฉลี่ยนะเป็นค่าเฉลี่ย เขาบอกว่า ein Bruttoinlandsprodukt von นะครับ von ตัวนี้ก็คือ of นะครับ ของรายได้เนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 132.000 เจอจุดต้องอ่าน thousand ก่อนนะครับ ก็คือ 100,000 นะครับ 132.372 ดอลลาร์ pro Kopf นะครับ ก็คือ 132,372 US ดอลลาร์ pro Kopf ก็คือต่อประชากรนั่นเอง Kopf แปลว่าหัวนะครับ Der Abstand อันนี้คือระยะห่าง zu den zweitplatzierten Iren คำว่า Iren เป็นแปลว่าคนประเทศ Irland ก็คือไอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ไอร์แลนด์เนี่ยอยู่อันดับ 2 นะครับ zweitplatziert ก็คือ ranking เป็นอันดับ2นะครับก็บอก der Abstand ของลักเซมเบิร์กเนี่ยรวยอันดับ1เนี่ยห่างจากอันดับ2 liegt bei liegt bei ก็คือห่างกันอยู่ที่นะครับ mehr als ก็คือ more than นะครับ มากกว่า 17 เจอจุดก็อ่านเป็นหลักพันเหมือนเดิมนะครับ 17.500 ดอลลาร์ pro Kopf นะครับ อันดับ 1 กับอันดับ2เนี่ยรายได้ต่อหัวประชากรนะครับ เฉลี่ยห่างกันอยู่ที่ 37,500 ดอลลาร์นะครับต่อประชากรนั่นเอง คราวนี้paragraph ที่ 2 เนื่องจากเป็นข่าวของเยอรมันนะครับ Handelsblatt เขาก็บอกว่า zum Vergleich เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ Vergleich เป็นคำนามมาจาก verb vergleichen แปลว่าเปรียบเทียบ compare นั่นเอง เขาบอกว่ารายได้ต่อหัวประชากรเนี่ย das Bruttoinlandsprodukt pro Kopf liegt ใช้แบบคำว่า liegt มาจาก liegen สองครั้งแล้ว แปลว่าตั้งอยู่หรือว่าอยู่ระหว่างอยู่ที่นั่นเอง in Deutschland liegt in Deutschland ก็คือในประเทศเยอรมันเนี่ย nach aktuellsten Angaben Angaben ก็คือข้อมูลที่ given ก็คือข้อมูลที่ได้มาที่ให้มานะครับ เขาบอกว่า bei liegt bei นะครับ อยู่ที่เจอเป็นครั้งที่สองนะครับ liegt bei 51.384 ดอลลาร์ อันนี้ก็คือ pro Kopf นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้พูดว่า pro Kopf เป็นครั้งที่สองแล้ว เขาบอกว่า อันนี้เขาบอกว่าliegt in Deutschland ของประเทศเยอรมันนะครับ ไม่ถึง 100,000นะครับ อยู่ที่ 51,384 ดอลลาร์ ต่อหัวก็คือต่อ 1 คนนั่นเองนะครับ Damit liegt ด้วยเหตุนี้นะครับ ด้วยตัวเลขเนี้ย damit liegt die Brutto Entschuldigung damit liegt die Bundesrepublik อันนี้ก็ Bundesrepublik ก็เป็นคำย่อนะครับ คือสหพันธ์ นั่นก็คือหมายถึงประเทศเยอรมัน auf Platz 20 นะครับ อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ใช้คำเชื่อมว่า auf ก็คือ on อยู่บนนะครับ อยู่บนลำดับที่ 20 นั่นเอง der reichsten Länder der Welt อันสุดท้ายคือ der เป็น Genitiv แสดงความเป็นเจ้าของของคำว่า Länder Genitiv ของ Plural นั่นเอง ประเทศหลาย ๆ ประเทศเรียกว่า Länder ประเทศเดียวคือ das Land เขาบอกว่า auf Platz 20 der reichsten Länder der Welt นะครับ ประเทศเยอรมันก็อยู่อันดับที่ 20 นะครับ รายได้ประชากรต่อหัวนะครับ อยู่อันดับที่ 20 ของโลกนะครับ อันดับหนึ่งสรุปว่าเป็น ลุกเซมเบิร์กก็คือประเทศลักเซมเบิร์กนั่นเองเจ้าของธงนะที่อยู่ในรูปตรงนี้นะครับ อันดับ 2 คือประเทศไอร์แลนด์นะครับ ประเทศไอร์แลนด์เป็นเกาะเล็กๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอังกฤษอยู่ใกล้กับอังกฤษตรงนั้นแหละ แล้วก็อันดับ 20 เป็นของเยอรมัน คราวนี้เรามาดูอีก 10 ประเทศที่ร่ำรวยที่สุด1อันดับ 1 อันดับ 2 เรารู้แล้ว เดี๋ยวอันดับ 3 ถึงอันดับ 10 เป็นประเทศอะไรนะครับ หน้าถัดไป หน้าต่อมานะครับ ranking ก็คือลำดับที่นะครับ 2024 ก็คือของปีนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยเขาจะทำเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ im Februar นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ เขาบอกว่า die 10 reichsten Länder der Welt im Überblick คำว่า im Überblick แปลว่าโดยคร่าวๆนะครับ ก็คือดูกันข้อมูลเร็วๆ ไม่ได้มีอะไรบรรยายมากมายนะครับ เขาบอก Platz 1 Platz 2 bis zum Platz 10 นะครับ ตั้งแต่ลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 10 เลย แล้วก็ Land ก็เป็นชื่อประเทศนะครับ ก็เรียงเลย อันดับ 1 Luxemburg อันดับ 2 Irland นะครับ 1 2 เมื่อสักครู่นะครับ Platz 3 ลำดับที่ 3 Norwegen ก็เป็นประเทศที่อยู่ในสแกนดิเนเวียนะครับ อยู่ซ้ายสุดเลยของสแกนดิเนเวียนะครับ Norwegen ก็คือประเทศนอร์เวย์ ลำดับที่ 4 นะครับ เป็นเพื่อนบ้านเยอรมันนั่นเองก็คือ Schweiz นะ Schweiz ก็คือเป็นสวิตเซอร์แลนด์ รายได้ก็ต่ำกว่า 100,000 ต่อหัวนะครับ ประชากร ถ้าเกิด 100,000 เนี่ย ถ้าคูณกับ 35 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านเนาะ ประมาณ 3 เอ๊ะ 3 ล้านใช่3,500,000 บาท รายได้ต่อประชากรต่อหนึ่งคน แน่นอนว่า pro Jahr ต่อปีนะครับ ก็คือนอร์เวย์กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ Norwegen ลำดับที่ 3 Schweiz ลำดับที่ 4 ก็อยู่ที่ประมาณ3ล้าน5แสนบาท นี่ค่าเฉลี่ยนะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือรวยเลย ก็คือประชากรทุกคนเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3ล้าน5แสนก็คือรวยทุกคนนะครับ มาดู Platz 5 เป็นประเทศในอาเซียนของเรานะคือสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นะครับ รายได้ก็สูงทีเดียวนะครับ 91.100 US ดอลลาร์ pro Kopf pro Jahr นั่นเองนะครับ รายได้อยู่ที่เฉลี่ย 91,100 US ดอลลาร์ต่อประชากรต่อปีนั่นเองนะครับ นั่นคือสิงคโปร์อันดับ 5 นะครับ เป็นประเทศที่รวยที่สุดในอาเซียน และรวยเป็นอันดับ 5 ของโลกนะครับ ลำดับที่ 6 Platz 6 ก็คือคาตาร์ก็คือประเทศกาตาร์นะครับ ลำดับที่ 7 ก็ USA หรือว่า die Vereinigten Staaten นะครับ United States นั่นเองก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ที่ประมาณ 80,000 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 80,000 US ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลำดับที่ 8 ก็อิสแลนด์ อันนี้อย่าสับสนกับลำดับที่ 2 นะครับ ลำดับที่ 2 คือไอร์แลนด์ นั่นคือไอร์แลนด์ ส่วนอิสแลนด์ครูคิดว่าน่าจะเป็นอิสแลนด์เหรอ น่าจะเป็นอิสแลนด์ น่าจะ in Europa เช่นเดียวกันนะครับ Ich bin nicht sicher อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจ แต่รายได้อยู่ที่ 75.180 US ดอลลาร์ pro Kopf pro Jahr นะครับ ลำดับที่ 9 เป็นประเทศ in Europa เช่นเดียวกันเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กและลำดับที่ 10 Australien ไม่ใช่ Österreich นะอันดับที่ 10 นะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็รวยใช้ได้เลยนะครับ 64.000 นะครับ เยอรมันเมื่อสักครู่ 50,000 กว่าๆนะครับ อยู่ลำดับที่ 20 โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หามาหลังสงกรานต์ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ ถ้าใครถามก็ตอบได้แล้ว อันดับ 1 ลักเซมเบิร์กอันดับ 2 ไอร์แลนด์นะครับ อันดับเยอรมันอันดับที่ 20สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนอเมริกาเนาะประเทศใหญ่ๆอันดับ 7 สังเกตนะครับ1ถึง10 ไม่มีญี่ปุ่นนะครับ แต่มีสิงคโปร์อยู่ลำดับที่ 5 Tschüss.